อร่อยไหมคะ ไหนเครื่องกินแบบ กินแบบยูทูบเบอร์ให้ดูหน่อย อืมอืมสุดยอดไหมคะลูก สุดยอด อร่อยไหมเหยียบมาใกล้ๆเร็ว อ่าเหยียบมาใกล้ๆ ไม่ใช่เหยียบไปใกล้ๆมามีไง อ่ะพี่กินเส้นโชว์เลยลูก
มีมันเผ็ดไหมอ่ะ
ไม่เผ็ดค่ะ
ต้องจาน
อืมเดี๋ยวเขาเอามาให้ เอ้ยเห็นไหมน้องเขาใช้มือเลยเนี่ย หยิบเลย อ่า ขอบคุณครับ
เลยนะพี่น้อง
อืมบะหมี่ไข่สิงโตอ่ะคนเลยค่ะ คนเลยค่ะ ซดเลยค่ะ
กันนะพี่น้อง
อ่ะน้องกินเส้นโชว์เลยลูก ร้อนไหมคะ
พี่มาอันนี้
ป้อนด้วยค่ะ ป้อนหน่อย ให้พี่เจแปนป้อนกันแหละ
เอาอะไรนะ
เอาเส้นค่ะ
นี่ฮะ
ฮะลูก อ่า
ไม่อยากกินอันนี้
อืม อร่อยมาก
ไม่อยากกินอันนี้หมดเลยอ่ะ
อืม
ไม่อยากกินอันนี้หมดเลย
ได้ค่ะ กินให้หมดเลยค่ะลูก สู้ๆไหม
สู
อร่อยไหมคะพี่เจแปน
อร่อยฮะ
อร่อยไหมคะน้องทิเบต
อร่อย
กินเยอะๆนะ กินให้หมดกระด้งนี่เลย งำ บ๊ายบาย